ท่านใดที่ฝันเห็นคนหิ้วโคมตะเกียงเดินผ่านหน้าไป หรือฝันว่าได้หิ้วโคมตะเกียง มีคนนำหน้าพาเราเดินไป ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับข่าวดีหรือได้เดินทางไกลไปต่างประเทศ เพื่อดูงานหรือติดต่อเจรจาทางการทูต และนำพาซึ่งชื่อเสียงและทรัพย์สินเงินทอง เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 44 48 49 448 449 ท่านใดที่ฝันเห็นโครงกระดูกคนหรือโครงกระดูกของสัตว์ ตามตำราทำนายทายทักว่า ท่านกำลังจะหมดเคราะห์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย ทุเลาจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 40 44 001 004 ท่านใดที่ฝันว่าได้ลุยโคลนหรือเหยียบย่ำโคลนติดเท้าขึ้นมา ตามตำราทำนายทายทักว่า ความฝันนี้จะบอกเหตุให้รู้ว่าจะเกิดทุกข์เพราะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ หรือได้รับอันตรายจากอุบัติเหตุต่างๆ ท่านควรระวังให้จงหนัก และท่านอย่าประมาทในการใช้ชีวิต โชคลาภจากการเสี่ยงโชค ไม่เหมาะสมกับท่านในช่วงนี้ ท่านควรงดไว้ก่อนเป็นดีที่สุด ท่านใดที่ฝันเห็นเครือญาติหรือพี่น้องที่จากกันไปไกล ตามตำราทำนายทายทักว่าฝันนี้จะบอกเหตุทั้งทางดีและทางร้ายที่เกี่ยวกับเครือญาติ หรือมีลาภลอยเข้ามาแบบฟลุกๆ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 05 09 303 305 309 609 ท่านใดที่ฝันเห็นครัวหรือเครื่องครัว เช่นเตาไฟหรือภาชนะหุงต้ม ทำแกงหรือทำกับข้าวรูปแบบต่างๆ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้โยกย้ายหรือเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ที่ดีกว่าเก่า ส่วนชายที่มีครอบครัวแล้วจะได้บุตรเป็นหญิง หรือไม่เช่นนั้นจะได้เลื่อนตำแหน่งมีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือสูงขึ้น เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 18 28 29 289 218 890 ท่านใดที่ฝันเห็นเครื่องดนตรี เช่น ปี่ หรือไวโอลิน หรือเครื่องดนตรีชนิดอื่นๆ แต่มิได้จับต้องขึ้นมาเป่าหรือสี ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับชื่อเสียงและความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่มิใช่เป็นโชคลาภทางการเงินหรือทางด้านเงินทอง เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 88 78 76 688 765 386 877 ท่านใดที่ฝันเห็นเครื่องแต่งตัว เสื้อผ้าอาภรณ์หรือเครื่องประดับต่างๆ หรือฝันว่าได้แต่งเสื้อผ้าอาภรณ์ใหม่ ถ้าเป็นหญิงมีครรภ์ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้บุตรหญิงที่มีหน้าตาน่ารักใคร่ ถ้าเป็นชายโสดจะได้คู่ครอง หากเป็นหญิงโสดจะได้คู่ที่เป็นชายที่มีฐานะดีและมีชื่อเสียงที่ดี เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 78 67 68 788 667 668 557 ท่านใดที่ฝันเห็นเครื่องบินบนท้องฟ้า ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับข่าวดีจากญาติพี่น้องที่อยู่แดนไกล หรือได้รับข่าวดีจากหน้าที่การงาน แต่ยังไม่ได้รับผลสำเร็จมากเท่าที่ควรจากสิ่งที่คาดหวัง เป็นแต่บอกเหตุการณ์ล่วงหน้าให้รู้ก่อน เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 44 48 418 488 448 ท่านใดที่ฝันเห็นเครื่องบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือได้จัดแท่นโต๊ะหมู่บูชา ตามตำราทำนายทายทักว่าครอบครัวของท่านจะมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 21 92 911 912 ท่านใดที่ฝันเห็นเครื่องรายคาม ตามตำราทำนายทายทักว่าจะมีคนมาเยี่ยมและนำของมาฝาก เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 18 28 69 269 482 ท่านใดที่ฝันว่าได้จับเครื่องศาสตราวุธทั้งหลายทั้งปวง ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะมีชัยอยู่เหนือศัตรู อีกทั้งจะได้ลาภยศสรรเสริญ สมบูรณ์พูนสุขด้วยบารมีและลาภยศ และมากไปด้วยบุตรบริวาร เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 71 27 217 727 ท่านใดที่ฝันเห็นฆ้องหรือได้ตีฆ้อง ตีระฆัง ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับชื่อเสียงในหน้าที่การงาน หรือได้เลื่อนตำแหน่งมีหน้าที่สูงขึ้น ถ้าเป็นหญิงมีครรภ์จะได้บุตรชายที่มีอนาคตดี หากเป็นชายโสดจะได้พบหญิงที่มีฐานะและมีเกียรติยศสูงกว่า เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 08 09 708 781 102 398 ท่านใดที่ฝันเห็นการฆาตกรรม หรือเห็นคนวิวาททำร้ายกันถึงตาย หรือตนเองถูกฆ่าแต่กลับฟื้นขึ้นมาได้ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะพ้นเคราะห์ ศัตรูที่คิดร้ายจะกลับมาเป็นมิตร และจะมีโชคลาภเงินทอง ทางการเสี่ยงโชคด้วย เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 40 26 70 340 706 440 764 ท่านใดที่ฝันว่าฆ่าตัวเองหรือฆ่าตัวตาย จะมีคนมาช่วยเหลือ ตามทำนายทายทักว่า ท่านจะได้รับทุกข์เพราะตนเอง หรือได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจเกี่ยวกับหน้าที่การงาน ได้รับความมัวหมองเพราะการกระทำของตนเองที่ขาดความยับยั้งชั่งใจ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 45 46 046 504 506 501 ท่านใดที่ฝันว่าตนเองถูกฆ่าตายตามตำราทำนายทายทักว่า ท่านจะได้รับโชคดีตลอดปี แต่ถ้าหากคนที่ถูกฆ่าตายในฝันเป็นบุคคลอื่นไม่ใช่ท่าน ท่านว่าท่านจะถูกทรยศหักหลังได้รับความเสื่อมเสียชื่อเสียง เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 43 65 756 252 ท่านใดที่ฝันว่าได้ฆ่าสัตว์ เช่น วัว ควาย หรือสัตว์เลี้ยงภายในบ้าน หรือสัตว์อื่นๆ ตามตำราทำนายทายทักว่า จะได้รับความร้อนใจเพราะเสียของรักหรือญาติมิตรภายในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วย แต่ถ้าท่านฝันว่าฆ่าสัตว์จำพวกมีพิษ เช่น งู สุนัขบ้า หรือเสือ สิงโต ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะหมดเคราะห์หรือศัตรูที่คิดร้ายจะพ่ายแพ้เรา ถ้าเป็นคดีความท่านจะชนะคดี เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 49 47 39 449 349 843 638 ท่านใดที่ฝันว่าตนเองถูกเฆี่ยนด้วยแส้หรือถูกเฆี่ยนด้วยหวาย ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะหมดเคราะห์ที่ป่วยไข้ก็จะหาย ท่านที่มีทุกข์ร้อนทางการเงินจะมีทางผ่อนชำระ ถ้าฝันว่าตนเองเฆี่ยนผู้อื่นตามตำราทำนายทายทักว่าจะมีปากเสียงกับคนในบ้านหรือมีเรื่องกับคนแปลกหน้าถึงขนาดรุนแรง เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 3 3 6 3 3 8 3 3 6 3 8 8 4 8 6 8 6 8 ท่านใดที่ฝันว่าเป็นโฆษกหรือเห็นโฆษก ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะมีคนติฉินนินทา หรือมีคนนำเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาให้ท่าน ช่วงนี้ท่านควรงดการเสี่ยงโชคใดๆในรูปแบบต่างๆไปก่อน ท่านใดที่ฝันว่าตนเองทำหน้าที่โฆษณาป่าวร้องหรือเห็นภาพยนตร์โฆษณาทางสื่อต่างๆ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านที่มีงานที่ท่านกำลังทำอยู่นั้นจะล้มเหลว ช่วงนี้ท่านควรงดการเสี่ยงโชคใดๆไปก่อน ท่านใดที่ฝันว่าได้ลงไปงมของในน้ำหรือเอามืองมของในท้องร่องท่อ คูคลอง หรือลำห้วยลำน้ำต่างๆ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับเคราะห์จากนายหน้าหรือนายประกันหรือไม่เช่นนั้นท่านจะต้องเสียทรัพย์สินเพราะถูกโจรกรรม หรือเจ็บไข้ได้ป่วยทำให้เสียทรัพย์ ดังนั้นอย่าวาดหวังกับการเสี่ยงโชคของท่าน และไม่ควรทำธุรกิจในช่วงนี้